การบำเพ็ญทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกับเราทํามาขายเลี้ยงชีพทําการค้าขายหรือกิจการต่างๆของเราแต่กิจการต่างๆนั้นมันมันก็ไม่แน่นะทําให้ผู้ทําได้มีความเพลินเช่นการค้าขายแล้ยิ่งมีรายได้มากเพียงไรก็ยิ่งทําให้ผู้ค้าขายนั้นม,จจมีแก่จิตใจแก่จิตแก่ใจ ก็เชิญดูดดื่มมีความอุตสาห์พยายามที่ต้องทํามีจิตใจฝักใฝ่อะไรอิทธิบาททั้งสี่ก็ไปรวมอยู่ที่นั่นเหมือนกันรือพอใจในงานของตนเองเพราะเห็นผลรายได้ปรากฏขึ้นมาเป็น,นลําดับๆการปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันไม่มีอะไรผิดกันแต่ผลปรากฏภายในจิตใจตอนนั้นไม่ได้ปรากฏออกมาเป็นด้านวัตถุเช่นเดียวกับกางานทั้งหลายมีการค้าขายเป็นต้น อันหนึ่งเป็นงานจิตใจเป็นงานทางด้านจิตใจเป็นผลที่เกิดขึ้นทางด้านจิตใจรู้เห็นอยู่ทางด้านจิตใจอันหนึ่งเป็นด้านวัตถุขนขวายทางด้านวัตถุปรากฏรู้เห็นได้มาเสียไปทางด้านวัตถุแต่อย่างไงก็ตามเมื่อมีผลรายได้ปรากฏขึ้นจากงานนั้นๆแล้วผู้ทําก็เป็นุให้ มีความดุดดื่นหรือพออบพอใจขยันหมั่นเพียรต่อกิจการนั้นไม่มีความคิดอ่านแต่กลองไปด้วยความพอใจงานทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกันผู้ทําการค้าขายที่แรกเขายอมค่อยทราบเอามีขาดทุนบ้างเป็นธรรมดาบางทีก็เสียค่าเสียตีให้ลูกค้าบ้างอะไรบ้าง ที่มีความผิดพลาดไปมากน้อยอย่างไรนั้นมันก็กลับมาเป็นครูเครื่องพร่ำสอนตนเองให้มีความฉลาดแล้วอุดช่องโหว่เข้าไปโดยลําดับต่อไปก็มีความรอบคออและทานกับเหตุการณ์ทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกันการปฏิบัติที่แรกผลไม่ค่อยปรากฏเพราะเรากำปั้นตีดินเนี่ย่ายเข้าไปปุ่งปั้งปุ่งปั้งสติไม่ทราบเป็นไงปัญญาไม่ทราบเป็นไงเห็นท่านเดินยังกลมก็เดินกับท่านนั่งภาวนาก็นั่งกับท่าน เห็นท่านทำมาก็ทําแต่อาการของจิตที่ท่านทํางานนั่นแสดงในงานนั้นเราไม่มองเห็นเห็นแต่กิิยาภายนอกคือเดินจงกรมนั่งสมาธิเป็นต้นเราจึงไม่ทราบวิธีการอันนี้ก็เรียกว่ามีผิดพลาดเป็นธรรมดาผลไม่ค่อยปรากฏทําหมดผิดจากหลักนั้นแล้วผลก็ไม่ค่อยจะปรากฏเราก็ทําให้ของที่เกียดเพราะไม่ปรากฏผลรายได้ขึ้นมา เมนะื่อดนักการอบรมจากครูจากอาจารย์โดยสม่ำเสมอสิ่งที่เราไม่เคยรู้หรือสิ่งที่เราผิดพลาดไปก็ทําทให้เราลึกได้ว่าเราทําอย่างนั้นผิดไปท่านสอนในนี้เป็นความแน่ใจเป็นความมั่นใจเราก็พยายามนําวิธีที่ท่านสอนโดยทางที่ถูกนั้นเอาไปยึดปฏิบัติดําเนินตามผลก็ไม่ปรากฏขึ้นมานะักนี่เรียกว่างานทางใจการเดินจงกรมนั้นเป็นอิยาบทของส่วนร่างกาย การนั่งสมาธิก็เช่นเดียวกันแต่งานของจิตจริงๆนั้นคือกิริยาของจิตที่คิดอ่านแต่จรองหรือกำหนดหน้าที่การงานของตนให้อยู่ในช่องทางไม่ผิดจากไปนอกรูนนอกทางนี่ชื่อว่างานของจิตเช่นขั้นเริ่มแรกเรากำหนดพุทโธก็ตามอนาปานติก็ตามมีสติระลึกรู้อยู่กับงานของตนนั้นเท่านั้นนี่เรียกว่าเราทำงานในวงเฉพาะยังไม่กว้างขวางพอยังไม่ทราบไม่สามารถสติปัญญายังไม่พอ ก็ต้องทําตามจุดเฉพาะนี้ก่อนเมื่อตั้งนาตั้งตาทาโดยเฉพาะไม่ขาดหน้าขาดหลังอดีตอนาคตให้มีปัจจุบันเป็นจุดที่ทํางานใจก็ย่อมไปรับความสงบเมื่อใจรับความสงบผลก็ปรากฏขึ้นมาว่าเป็นความสุขความสุขที่เกิดขึ้นจากใจสงบเป็นอย่างนี้นานเริ่มทราบแล้วผลของงานเริ่มปรากฏขึ้นมาแล้วผู้นั่งก็พยายาม แล้วเป็นเชื่อแห่งความเชื่อความนิสัยขึ้นมาแล้วเป็นสายทางอันหนึ่งที่จะให้มีการติดตามผลงานของตนที่ผ่านมาแล้วนั้นให้เป็นผลงานขึ้นในปัจจุบันอีกในวาระต่อมาต่อมาเป็นลำดแบบับในวาระต่อไปเป็นลำดแบบับนี่เรียกว่าง,งานของจิตและผลงานของจิตในขั้นนี้ แล้วการทําอยู่โดยสม่ําเสมอด้วยความตั้งใจสําคัญที่ความตั้งใจสําคัญที่สติไม่ไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราเคยทํามาหลายปีหลายเดือนเราเคยเป็นครูเป็นอาจารย์คนเราเคยเรียนมากศึกษามากเราเคยได้ยินได้ฟังมามากไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับปัจจุบันธรรมในขณะที่ทําอย่างเดียว ไม่ขึ้นอยู่กับคาว่าเราโง่เราชาลาดเหล่านี้ไม่ขึ้นทั้งหมดแต่มาขึ้นอยู่กับวงเฉพาะคืองานที่ตนทํไในัันในขณนะนั้นชติได้อยู่กับงานนั้นหรือไม่มีความสืบต่อกันประการใดบ้างหรือขาดวักขาดตอนไปอย่างไรบ้างนี่เราสังเกตตรงนี้เรียกว่าเป็นผู้ประกอบงานโดยความสืบต่อความคิดพิจารณาคือความมีปัญญารอบอยู่ ตามฐานะแห่งปัญญาของเรายี่งมีสติพูดนในงานเอาขั้นสติสะก่อนว่ามีสติระลึกรู้อยู่ในวงงานของเราเท่านั้นเมื่อการทําอย่างนี้นั้นผลไม่รู้่าไม่ค่อยจะผิดพลาดไปถ้าผิดจากที่ว่านี้ไปแล้วไม่ค่อยได้ผลอย่างที่ ไปพินกับสิ่งนั้นไปอินกับสิ่งนี้อยู่นหมีการศึกษามากรู้มากมิที่อ่านใจตรองอะไรตนอรัน,นอันนี้ให้ใหยกเว้นทั้งหมดในขั้นเริ่มแรกจะนำเข้ามาสนใจไม่ได้จะทำงานในวงปัจจุบันนี้ให้เสียไปเมื่อได้ทำจนปรากฏผลขึ้นมาครั้งนี้ครั้งนั้นหลายครั้งหลายหนแล้วความคล่องแคล่วของจิต ก็จะเริ่มปรากฏขึ้นมาคําว่าความคล่องแคล่วห,หรือความทานานของจิตนี้นั้นไม่ได้เป็นความคาดหมายของผูท้ทาความคาดหมายเอามาใช้ในวงปฏิบัตินี้ไม่ได้เลยพูดง่ายๆเอาอย่างนี้เพื่อเป็นที่เข้าใจสําหรับท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายต้องเป็นเรื่องธรรมชาติทานานก็ปรากฏความคล่องแคล่วในตัวเองไม่ใช่ทานานด้วยความคาดความหมายสติเร็วยังไงบ้างช้าอย่างไรบ้าง ัญญารวดเร็วหรือชา้าอย่างไรบ้างมีความละเอียดละอออย่างไรบ้างขณะที่กําหนดจิตอารมณ์ก็จิตมีส่วนหยาบส่วนละเอียดอย่างไรบ้างในวันนี้ในขณะนี้สติรู้อยู่เสมอนี่ให้นี่เรียกว่าไม่คาดไม่เดารู้โดยหลักธรรมชาติถ้าสติจะทันกันก็ให้ทันในหลักธรรมชาตินี้เมื่อความฉนานของ ของสติมีแล้วสติจะทันในในหลักธรรมชาติของตัวเองตัวเองของตัวเอง,ต,เองตัวเองเลื่อยไปเลื่อยไปนี่ชื่อว่าถูกต้องจมหลักการปฏิบัติในวงปฏิบัติที่ขั้นปฏิบัติการเมื่อได้ดําเนินไปตามกรอบแห่งธรรมที่ถูกต้องหรือในวงแห่งการปฏิบัติที่ถูกต้องย่อมจะปรากฏผลขึ้นมาเลย,เลยแต่เคยมีความฟุ้งซ่านบุบบาขนาดไหนพยศขนาดไหนก็เถอะ ความพย์นั่นเป็นเรื่องของกิเลสเราก็ทราบกันแล้วก, 5, ลการดัดพยศนั่นก็คือธรรมนี่เวลานี้เราเราบำเพ็ญธรรมเพื่อการดัดกิเลสด,ดัดความประย์เหล่านั้นน่ะเมื่อกําลังพอกันแล้วความประยชนั้นมันก็ลดตัวของมันลงไปเองถ้าติดปัญญาก็ค่อยทันกันไปโดยลำดับน,นี่เรียกว่างางานของจิต ผลแห่งงานได้จากความสงบร่มเย็นเป็นสุขมีความคล่องแคล่วภายในจ,ใจิตใจคล่องแคล่วด้วยสติคล่องแคล่วด้วยปัญญาคล่องแคล่วด้วยทำความภาคเพียรไม่อิดอาเหนื่อยหน่ายเพราะผลเป็นเพื่องดึงดูดจ,จิตใจให้มีความขยันหมั่นเพียรนี่เป็นผลตอนหนึง่งระยะต่อไปก็เริ่มแนกขึ้นไปเรื่อยเช่นเดียวกําเด็ก ให้โตขึ้นมาโตขึ้นมาเพราะการบำรุงรักษาโดยถูกต้อง ừ. จิตใจเมื่อได้รับการบำรุงรักษาโดยถูกต้องอยู่โดยสม่ำเสมอก็จะ,จะแสดงความคล่องแคล่วแก้วกล้าหรือมีความชำนิชำนาญผลที่ปรากฏก็คือความสง,งบร่มเย็นปัญญาที่จะสอดส่องมองทะลุปในแง่ต่างๆซึ่งเคยไม่เคยรู้เคยเห็นไม่เคยสอดส่องไม่เคยเข้าใจก็จะค่อยเข,ข้าใจไปโดยโดยลำดับๆสิ่งที่มีอยู่ที่พัน สาหูสายตาตลอดเวลาแต่ไม่มีไม่ไปสรุปสติปัญญาให้รับทราบให้คน้นคว้าให้พิจิตริจณาให้เข้าใจก็จะรับทราบเพราะจะเข้าใจทั้งทางนอกทั้งทางในจะวิ่งเข้ามาเพราะอำนาจของสติปัญญาเป็นเครื่องจะทําให้รับทราบจะเป็นเครื่องให้เข้าใจในสิ่งทั้งหลายมีคนเรียกว่ารู้ในหลักธรรมชาติแห่งธรรมทั้งหลายที่มีอยู่ทั่วไปทั้งภายนอกภายในเต็มโลกเกต็มองศาล นี่ก็เรียกว่าการทํางานเรียกว่าผลของงานเป็นลําดับลำดับจะไปอยู่ในสถานที่ใดก็ตามงานนี้ไม่ลดละผู้ปฏิบัติงานเรียกว่าอริยทรัพย์คือทรัพย์ภายในผมขขวายอยู่ภายในตัวใจของตัวเองจะอดจะอิ่มลําบากลําบนอยู่ที่ร่มไม้ภูเขาในตามถาม้ำตามซอกเขาที่ไหนก็ตามงานอันนี้เป็นเป็นงานที่ทําอยู่ใน สถานที่นั้นๆไม่นลดละความภาคเพียรผลที่จะพึงได้รับก็ต้องเป็นไปโดยลๆๆๆๆําดับๆเดี๋ยวอริยผลค่อยปรากฏขึ้นมาเมื่อสติปัญญามีความสามารถแก้วกล้าเราจะออกค้นตามล่าทิเลตที่นี่ทิเลตไปเที่ยวยุ่งวุ่นวายกับเรื่องอะไรไปเที่ยวกวาเที่ยว ต้อนอะไรมาผูกมามัดตัวเองมาให้ตนเองเป็นผู้แบบผู้หามเป็นภาระให้กดทรวงมากมายได้จากประทานเป็นผู้ไปเจ้่ยึดถือมาวี่เล่ยก็ตามล่าที่น่ตามล่าคือตามค้นคว้าให้ทราบเหตุทราบผลว่าสิ่งน,นั้นคืออะไรแล้วไปหลงรักหลงชังหลงจิตก,กับสิ่งน,นั้นเพราะเหตุใดอันนั้นคืออะไรค้นดูให้เห็นสภาพนั้นโดยชัดเจนด้วยปัญญาแล้วก็มาทราบความ สิ่งของตนอีกว่าเป็นผู้หลงสิ่งนั้นเพราะตนเป็นผู้พิจารณาให้รู้แล้วก็มาทราบโทษึงความเป็นขุงตนโดยลำหนักลำหนักหนึ่งการพิจารณาเง่ออื่นก็ตามที่จะมาผัดสัมผัสทางหูเขาตาหนิเราหรือเขาตาหนิใครก็ตามเขาชมเราหรือชมใครก็ตามความติความชมนั้นเป็นธรรมเป็นโลกธรรมหรือเป็นธรรมหนึ่งอันหนึ่งที่จะเป็นเครื่องสะดุดใจให้เราพิพจารณารู้ ตามความจริงแล้วปล่อยวางไว้ตามธรรมชาติแห่งความตำหนิติชมของสิ่งน,นั้นๆหรือของคนนั้นๆนี่เราได้สติปัญญาโดยลำดับดลบมีเรียกว่าเราเรียนให้รู้ความจริงทางตาจะเห็นอะไรพบอะไรเข้าพิจารณาหูทางจมูกทางลิ้นทางกายที่สัมผัสเรื่องอะไรใจปรุงแต่งเรื่องอะไรเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องอดีตเรื่องอ,องนาคต ตลอดถึงปัจจุบันที่ปรุงแต่งขึ้นมานี้ปรุงแต่งเรื่องอะไรเป็นเรื่องอดีตรหรือเรื่องอนาคตเรื่องดีหรือเรื่องชั่วมันจะค้นคว้ากันโดยลำหนับลำหนานี่ชื่อว่างานงานของจิตผลจะที่จะพึงได้รับก็คือความเข้าใจแล้วปล่อยวางสิ่งที่เคยนหนักห่วงถ่วงจิตใจมาโดยลำหนักเป็นเวลานานแล้วค่อยปล่อยวางลงได้ด้วยอำนาจของสติปัญญาเพราะความเพียรเป็นเครื่องหนุหนหลัง แลวทราบโดยลำดับลาดับเช่นนี้นี่ก็เรียกว่าผลของงานสติปัญญามีความสามารถหรือมีความแก้วกล้าขนาดไหนงานก็ยิ่งกว้างขวางออกไปคือกว้างขวางหมายถึงว่าเที่ยวตามต้อนตามล่ากิเลสกิเลสคืออะไรก็คือความสําคัญออกไปจากความสําคัญหมายของใจนี่เองนี่เองแต่ถ้าเราจะว่าความสาคัญนั้นสําคัญนั้นหมายนี้เป็นกิเลสอย่างเดียว มันก็ไม่ทั่วถึงราละเอียดต้องไปเปิดเผยอันนั้นให้มันเห็นซะก่อนเช่นมีสิ่งปิดบังไว้ในภาชนะไหนก็ตา,ามย่อมจะเกิดความงสงสัยแล้วเป็นอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นได้ฉันต้องไปคลี่คลายมันดูให้ดีราละเอียดถี่ถ้วนให้จิตได้เห็นว่าเปิดออกมาแล้วมีอะไรอยู่ในนั้นไม่มีอะไรเนี่ยแล้วใครเป็นผู้สําคัญว่าสิ่งนั้นมีสิ่งนี้มีและเกิดความงสงสัยและไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นก็คือใจนะเมื่อเปิดเผยให้ใจดูแล้วใจก็หายสงสัยแล้วถอนตัวกลับมา ถอนตัวกลับมาเนี่ยที่ท่านให้พิจารณาสิ่งภายนอกเพื่ออย่างนี้เองพิจารณาภายนอกแล้วก็ทราบเรื่องภายในพิจารณาภายนอกแล้วก็ทราบเรื่องภายในถ้าเราจะพยายามให้ทราบแต่เรื่องภายในโดยพิจารณาภายนอกสิ่งที่มีความสงสัยอยู่ภายนอกก็คือจิตมันก็ลงไม่ได้มันถอนตัวของมันไม่ได้เมื่อได้เห็นชัดเจนแล้วมันก็ถอนของมันมาเองจึงต้องมีทั้งภายใน,านภายนอกเป็นเครื่องประกอบกันไปโดยลำดับของการพริจารณา น,นี้เมื่อพิจารณาภายนอกจนตลอดทั่วถึงทราบอย่างกระจักแล้วไม่ต้องบอกเอเรื่องความปล่อยวางและการที่จะไปสนใจกับสิ่งนั้นๆภายนอกมันก็ปล่อยให้มันเองไม่สนใจมีความสัมผัสหรือดูดดืด่มอยู่ในจุดใดรก็จะพิจารณาเข้ามาพิจารณาเข้ามาที่นี่ก็กลายเป็นวงแคบเข้ามาแหละที่แรกมันกว้างปัญญาในขั้นหนึ่งเหมือนกระทบโลกธาตุจะวันไหวเพราะปัญญามันวิ่งซะเต็มที่ กว้างขวางมากมายลึกลึกก็ลึกสูงก,ก,ก็สูงกว้างก็กว้างาไปที่ไหนมันพิจารณาไปหมดด้วยความรื่นเริงด้วยความเพลิดเพลินด้วยความสนใจอยากรู้อยากเห็นสิ่งนั้นๆเมื่อรู้เมื่อเห็นแล้วก็ปล่อยวางไปโดยลําดับลาดับแล้วถอนเข้ามาถอนเข้ามาเนี่ยพูดง่ายๆตามล่าที่เหลนของตัวเองนั่นแหละซึ่งมันไปเที่ยวซุ่มซ่อนอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ จกระทั่งรู้แจ้งเห็นจริงแล้วถอนตัวเข้ามาถอนตัวเข้ามาเอาในวงธาตุวงขันก็พิจารณาเข้าไปอีกเช่นเดียวกันเมื่อปัญญาได้สอดเข้าไปในตรงไหนได้แทรกเข้าไปตรงไหนความจริงความรู้ความเข้าใจมันจะต้องเกิดขึ้นโดยลํหนักลํหนับเข้าใจที่ตรงไหนก็ปล่อยวางไปเนี่ยถ้าเรียกว่าฆ่าทิเลก,ก็ถูกถเรียกวันล่าทิเลก,ก็ถูกแล้กวก็ขุดค้นสิ่งที่ลี้ลับอันทําให้ใจตรงสัยขึ้นมาให้ใจได้รู้ได้เห็น แล้วหายสงสัยก็ถูกแล้วแต่เราจะพูดอย่างไรเหล่านี้เรียกว่าทํางานและเรียกว่าผลของงานด้วยกันทั้งนั้นในทางด้านปฏิบัติผลของทมงานของทำจนกระทั่งสติปัญญามีความคล่องตัวนั่งที่เคยพูดแล้วหมุนตัวเป็นเกลียวทั้งวันทั้งคืนมีความรุนเริงมันเทิงด้วย งานและผลของงานที่ได้ก็เ,เหมือนกับเศรษฐีที่เพลินในรายได้นั่นเองอยู่ที่ไหนก็เพลินคิดกันอยู่ตลอดเวลาวิ่งเต้น,นข้นญขวายิ่งื่อยเนี่ยเศรษฐีมันยิ่งมีความขายันคนจนเท่าไหร่ยิ่งขี้เกียจเนี่ยผ,ผิดกันนะเศรษฐีแทนที่จะนั่งจะน,นอนสบายสบายเพราะอะไรก็มีอยู่แล้วโดวยสมบูรณ์ไม่เป็นอย่างนั้นก็ยิ่งวิ่งเต้น,นข้นขวายิ่งขยันหมั่นเพียรคนที่จนแทนที่จะวิ่งเต้น,นข้นญขวายให้ ได้มากองขีบกับขี้เกียจหนักผู้ปฏิบัติก็เหมือนการนักธรรมะแต่ยังไม่รู้ไม่เห็นอะไรแล้วกับขี้เกียจพอรู้พอเห็นพอเข้าอ,อกเข้าใจเข้าไปบ้างก็เพิ่มความขายันหมั่นเพียรขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งรู้เข้าอ,อกเข้าใจลึกซึ้งเท่าไรยิ่งมีความขายันหมั่นเพียรเป็นกับตาก็ไม่ว่าขอให้รู้ให้เห็นขอให้ได้ให้ถึงนั้นมันหม,มุนมันไปเองเอาจนกระทั่งลงทะเละหลวงจะตูมหมดสมมตินะ่ะเดี๋ยวลงทะเลหลวง นันก็หมดปัญหาเหมือนเองเรื่องความภาคเพียนที่หมุนตัวเป็นเกลียวทำมาจากนั่นก็หยุดเองจะหมุนไปไหนสิ่งที่จะหมุนจะฟาดจะฟันมันแหลกจะหมดมันก็มีอะไรที่จะหมุนจะฟาดจะฟันจะฆ่าจะากากแก้เพราะมันแก้หมดแล้วนี่เรียกว่าผลสมบูรณ์อริยผลโสดาปฏิผลสกิทาคาันผลอนาคารผลอรหัตตาผลก็ขึ้นไปโดยลําดับลำดับถึงผลสุดท้ายก็ นิพพานสมบัติเนี่ยอาหัตผลกับนิพพานสมบัติก็ม,มีอะไรผิดแปลกกันเมื่อถึงขั้นอาหารตะผลโดยสมบูรณ์แล้วก็คือนิพพานสมบัติโดยตรงนี่สมบัติของท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายมีผลไปโดยลําดับลําดับเนี่ยงานอันนี้เป็นงานทางด้านจิตใจเป็นงานรื้อถอนสิ่งที่กรกลุงรังอยู่ภายในจิตใจให้ออกในจิตใจมีความสว่างกระจ่งางแจ้งออกมาโดยลําดับลำดับ ขายแสมาตามคุณภาพของตนที่เป็นสิ่งที่มีคุณภาพมากโดยธรมธรมชาติของจิตแต่พอถูกปกคลุมหุ่มห่อไว้ในด้วยสิ่งที่หาคุณค่าหาราคามาได้ด้วยสิ่งกกปกปกๆโซ่มมจึงต้องกำจัดตัดเตาสิ่งเหล่านี้ออกด้วยอำนาจแห่งธรรมทำแก้ีิเลสเมื่อแก้ีิเลสน,นะทำฝ่ายผลก็แสดงตัวขึ้นมาได้จากจิตที่บริสุทธิ์เต็มที่นี่เป็นผลแห่งการปฏิบัติ นี่เป็นผลแห่งงานทางด้านธรรมะที่ผู้ปฏิบัติทั้งหลายได้ดําเนินมามีพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกท่านเป็นประธานเป็นผู้ดําเนินมาก่อนจนกระทั่งถึงพวกเรางานนี้ก็ดําเนินไปตามแบบที่เราที่ท่านเคยดําเนินเราดําเนินตามท่านอย่างนั้นไม่ผิดเพราะงานแก้กจเดียไม่มีะายผิดกันจีเดียเป็นประเภทเดียวกันกับอยู่ในหัวใจของเราการแก้กจเดียดงต้องเอาเครื่องมืออันเดียวกันคือมัชฌิมาปฏิบาาัติฐานและแต่ความถนัดของ ผู้นั้นจะมีจดิคิสัยหนักมาในเอามาขุดมาค้นเอามาใช้ใเกิดประโยชน์แก่ตนแต่รวมอยู่ในหลักมัชฌิมาอันเดียวกันผลที่ผลได้รับก็คือความบูดพ้นไปโดยลำหนักลำหนับจนกระทั่งถึงบูดพ้นได้โดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหลือนี่คือผลโดยสมบูรณ์ในทางด้านธรรมะเรียกว่าอาริยผลที่เกิดขึ้นจากการกระทําทางด้านจิตใจยึงขอให้ท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายนำมรรพิจารณา ให้ปรากฏขึ้นพนันในจิตทั้งตนดังที่กล่าวมานี้จึงขอเยื่อติเพียงเท่านี้